สวัสดีเด็กๆ
สวัสดี
วันนี้เด็กๆอยากไปไหนจ๊ะ
ไปเถียงนา
เถียงนาน้อย ไปเถียงนาน้อยเหรอ
EP ที่2
วันนี้จะพาไปตามหาวอลเกิลของกาฟิล พวกเราต้องไปช่วยกันหา พร้อมแล้วลุย ไปเลย กันต่อเลย วิ่ง วันนี้อากาศดี เมื่อวานนี้ฝนตก วันนี้คงไม่ตกนะเต้เนาะ ไปเต้เหนื่อยแล้ว <laughs> ไปต่อ ได้ยิงยังไงข้างในนั่น อ๋อไป
นี่ครับ
โอ้โจก <laughs> วันนี้เอาโจกมาให้เบ้างแน่โจก นี่คือโจก <laughs> ไป
ตามหากันยากนะ
ช่วงพักเที่ยงนะครับ เด็กๆก็อยากมาเที่ยวที่สวน นะครับ เพื่อ จะมาหา วอลเกิล
ของกาฟิว
<laughs> ของกาฟิลหล่นหายเมื่อวานนี้ไม่ได้หา เพราะว่าฝนตกก่อน รีบ ไปแล้วนู่นไปแล้ว
วันนี้อากาศสดใส
นี่ไปแล้ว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 โอ้โหวิ่งเร็วจังไปเลย มานั่งตดหมดอยู่ตรงนั้น นั่งดูอะไรล่ะ
นั่งชมวิวครับ
ชมวิว โอ้ มาที่เดิมอีกแล้วไปเลยไปเลย ไปกันต่อ มาช่วยกันหานะ นี่มาอีกแล้วครับมาที่สวนนี้อีกแล้ว
EP 2ครับ
EP 2ใช่ไหม มาชม สวนหน่อไม้ฝรั่งอีกเช่นเคย <laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงอีกนะครับ
หญ้าเยอะจัง
แป๊บนึง อันนี้ เอาไม้ฝรั่ง ก็แกะ
เด็กๆ เอ้า มาถึงตอนไหนนี่
ต่อไปก็ EP ที่3
โอ้
และ 4 5 6 7 8 9
เฮ้ยพะลงโอ้ขยันจังเลยไม่อยู่ไม่เซาเลยนี่
เฮ้ยพวกเราไปกันเลยไม่หนูไม่รู้อ่ะหนูไม่ได้หนูจำได้
นี่แถวนี้แหละแถวนี้แหละแถวนี้แหละ
หนูจำได้ไม่ได้อยู่แถวนี้เอาไปไปของเธอ
เอาแถวไหน ลงมา
เอาเธอก็เอาไปสิของเธอเนี่ย
เอออ่ะ
ไปละ
นี่มา ไหนบ้านที่ไหนบ้านไกลไหม
ตะวันเนาะ
ตรงนั้นเหรอ
เธอก็ถือสิของเธอ
อ้าว มาหา ค่อยๆหากัน ไหนใครเจอก่อน เจอหรือยัง อาคากู้ดึงตรงไหนคากู้
นี่คือต้นยังบ่หู
ใครดึง
ใช่
อาชัยดึงอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงต้นนี้
เด้อ
แถวนี้แหละ
แล้วมันหลุดอยู่ที่ไหนล่ะ
มันอยู่แถวนี้เพราะว่า
อย่าไปเหยียบอย่าลงไปอย่าลงไป
พอหนูจอดบอกนั่น
โอ้
โอ้
อ้าวเด็กๆไปชม ไปเรียนรู้ไปถามตาดูจะทำอะไร โอ้โหระวังระวังเหยียบแล้วลูกโอ้โหขยันใส่ปุ๋ย นี่รดน้ำด้วยนะนี่ ต่อไปสถานที่แห่งนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ ในเรื่องของเกษตร
เกษตรอะไรอ่ะ
ปลูกเห็ดเก็บเห็ด
อะไร
เก็บเห็ด เห็ดละโงก นี่มันเริ่มโอ้ใหญ่แล้วนี่ โอ้โห
อันนี้ต้นยางนา
นี่ยางนา
ใส่เชื้อเห็ดแล้ว
ยางนาใส่เชื้อเห็ดนี่
ปลูกได้เลย มิถุนากรกฎาสิงหากันยา3 เดือนกว่า3 เดือน
3 เดือน
3 เดือน
นี่อายุ3 เดือน
นะครับ
เริ่มแตกแล้ว แตกใบ
เริ่มแตกใบแล้ว
โอ้นั่นใบเริ่มเยอะแล้ว นี่
อายุ3 เดือน
โอ้ใส่ปุ๋ย
กินเลยจ้ากินเลย
นี่เด็กๆก็มาเที่ยวที่เถียงนาน้อย
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ที่หนึ่งยัง
อาเต้ เต้เต้วันนี้จะพามาทำอะไรนะ หาเจอไหม
หาวอลเกิลครับ
วอลเกิลไม่เจอ
ไม่ครับไม่
นี่ต้นนี้ตายแล้วนี่
ครับมันตายครับ
ตายแล้ว
นี่ครับ
สวัสดีครับ เฮ็ดหยังครับ
ใส่ปุ๋ยกล้วย
ปุ๋ยกล้วยโอ้เอา ปลูกกล้วยน่ะไปเบิ่งกล้วยเบิ่ง กล้วยหยังครับเนี่ย
ผมขอผู้ติด ขอผู้กดใจเยอะๆนะครับ
โอ้ หมออ๋อ หอมทอง
ทองกล้วยไข่กล้วยน้ำว้า
โอ้กล้วยไข่กล้วยน้ำว้านี่โอ้สวนเพิ่นเนี่ยนี่ ปลูกสมปี หญ้าก็กำลังขึ้นเยอะเนาะ ตัวนั้นใช่ไหมนี่ สวนนั้นน่ะ อ๋อนี่ สวนกล้วยนะ
นี่มันแปลกๆเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงพักกลางวัน ลุงพันลงก็แวะมา
ผมเกือบมาบ่ทันแล้ว
ที่นาขยันมากโอ้
ต้นนี้สูงมากเลย
ไหนต้นไหน
สูงมาก
โอ้ ต่อไปนี่ห่ม
ห่มแล้วประมาณปี2 ปี
ปี2 ปีนี่เป็นห่มเป็นเงาได้เลย
อันนั้น3 ปี
โอ้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ป่ะนี่
แมนอันนั้นต้นย่าง3 ปีของมัน
ต้นยาง3 ปีนู่นเดี๋ยวพาไปชมเนาะ มาแล้ว
ขอมีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ
จ้ามาแล้ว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  ตุ้ยเบรกเบรก ระวัง ไปดู ไปชม ไปชมสวน
ว้ายเห็ดใหญ่จังอ่ะ
โอ้ ดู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 เห็ดใหญ่จัง
เฮ้ยหนูเผลอเหยียบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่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 เห็ดอะไร
ครูกินหนูเผลอเหยียบอ่ะ
โอ้เห็ดเบียร์
ครูกินหนูเผลอเหยียบอันดอกจำชื่อไม่ได้
เออกล้วยหอมกล้วยหอมกล้วยหอม
กล้วยหอม เอามาเห็ด ให้กล้วยหอม
โอ้นี่ขา
อุ้ยคุย เบิ้ง
พาเด็กๆมาเรียนรู้นอกสถานที่ในช่วงพักกลางวัน มาชมสวนยางนา วันนี้
นี่แล้วกัน
ของลุงพาลงพามาชม โอ้ย <laughs> ขึ้นขึ้นขึ้น
ว่าผมชอบเพลงเลยดู
เออไป
ไป
ไปไป เด็กๆมาดู นี่ สวน
มันอีกกี่ปีนี่
โอ้โห
3 ปี
3 ปี
แมน
เออมันก็เริ่ม
แต่ต้นใหญ่ๆอ่ะ ทำไมขายาง
ปลูกพร้อมกันหมดเลย 3 ปี
อุ้ย
บอก
แต่ว่ามันบ่ได้ใส่เสื้อเห็ดนะ
โอ้บริใส่เสื้อเห็ด
ใส่เสื้อเห็ดกันใส่เสื้อเห็ดนี่ออกเลยได้นี่
โอ้นี่
นี่
แล้วออกเห็ดเริ่มออกแล้วเป็นมาซ้ำนี่
บ่แมนครับถ้ามันมีเสื้อเห็ดคือออกแล้วว่าเนาะ
กันใส่ อุ้ยนี่
แต่ว่าอันมันว่ามีเสื้อเห็ดไหมนี่3 ปี
มาใส่ที่หลังไหนบ่
ได้แต่เพิ่นบ่ใส่แต่ว่ากันคันฉีดยาฆ่าหญ้า
เห็ด เห็ดยัง
โอ
บ่เกิดเลย
้
เขาบ่ให้ฉีดยาฆ่าหญ้าพวกอัน
บ่ให้ฉีดยาฆ่าหญ้าแต่ว่าหญ้าสิบ่ปะโทบ่
ครับ หญ้าก็บ่เป็นหยังคันมันต้นนี้บ่เป็นหยังหญ้ามันแต่ว่าที่เบิ่งนำ
โอ้
YouTube เนี่ยหญ้าหลายจังซี่ให้เกิดดีเห็ดละโงก
โอ้ โอ้เห็นละโงกเลย
มันบ่มักแปลนๆเด้มันมาแบบอันนี้จังน้อยนะ
โอ้ปวดเล็กหน่อยสนุกสนานเลย ปวด
<laughs> กันเพิ่นยอดนี่เอาดีออกดีนี่
เอาพังใน เออถ้าใหญ่มากก็สิเป็นแบบนี้เนาะ
แมนครับ
ต้นเริ่มสูงใหญ่แล้วต้นยางนา
แมน ท่วมหัวเลยเห็นบ่นี่
โอ้ต้น
3 ปีดิ
3 ปี
ดอกต้น3 ปี มันก็มีต้นน้อยต้นใหญ่แหละแต่ดินสมบูรณ์คือเก่า
นี่ ปูน โอ้ต่อไปนี่สิปู
อันนี้ก็ปลูกพร้อมกันได้คู่
ลมเงา
นี่ปลูกพร้อมกันด้วยกัน
ปลูกพร้อมกันแต่ว่าโตไม่เท่ากัน
แมน
นี่
เนี่ยมันนี่
ก็
อันนี้
อันนี้เอาคือกัน
ขึ้นอยู่กับดิน
ขึ้นอยู่กับดิน
โอ้พักเหนื่อยใช่ไหมลูกโอ้นี่ทุ่งนานู่นโรงเรียนของเราอยู่
กูป้ามานั่ง
โอ้
กูเป้าไปนั่งครับ
เดี๋ยวนั่งไม่ได้ลูก เอา เราพามาชมเพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยวกลับฐานทัพเรา ไปวิ่ง นี่คลิปนี้ก็ เป็นคลิปพาเด็กๆมาชมบรรยากาศมาเรียนรู้บ๊ายบายมาคนสวยมา
บาย
เออไป กระโดด
ครับ
เอ้า ว่า รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจ
ดีใจมากเลยเหรอ
โอ้ลงคลิปอีกคลิปนึงเดี๋ยวก่อนที่จบ เลย
เกิด
3 ปีพุ่นแล้ว
พูนอีก3 ปี
2 ปี 3 ปีเหรอ
ถ้า3 ปีพวกนี้ก็อยู่
เต้อายุป .5 ป .6 พอดี
ป.5 ป.6 นะ
ผมกับมาลงคลิปอยู่ดี
นั่นล่ะ อันนี้มันบ่ตายเด้อคู่มันกำลังเกิด
บ่ตายบ่นี่เอา
นี่
บ่ตายเด้อพี่น้องเด้อนี่ ใส่ขี้ไก่ไร
บ่ตาย นี่
นี่ตายบ่บ่ตาย
บ่ตายไอ้ไก่ผมเขาก็ใส่นี่มันกำลังฟื้นขึ้นนี่
ฮะ ว้าย เออ
เดี๋ยวยามแรง
มันนี่ก็คือขวด
ยามแรงสิเคลียร์ออกดีๆเด็กน้อยสิมาเล่นดีๆ
เอาขึ้นไปบนเถียงนาน้อยก่อนเอา ไปนั่งพักเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ทีนี้ ไป มา เอาลงมาบ่เอาลงมาข้างล่างกันเลยขึ้นรถอีแตนน่ะคือรถนี่รถพ่วงนี่ ขึ้น อ้าวสัมภาษณ์ด้วยบ่เนี่ย วันนี้เราจะกลับคันนี้ไหม เอาคันนี้บ่ โอ้ใครจะขับ
ผมครับ
อ้าวรู้สึกดีใจไหมวันนี้เด็ก
ดีใจครับ
ๆนั่งดีๆนั่งดีๆเอาขึ้น
ขอนั่งได้ไหม
วันนี้เราจะไปกันยังไงนี่เยอะแยะนี่ อ้าวฮันนี่ฮีนั่น <laughs> อาไซมาไหม
มา
อาไซอาคากู้ไหนอาคากู้
นี่ครับอยู่ตรงนี้เลยครับ
ไหนตะวัน ไหนดวงเดือน
ไม่มีดวงเดือน
โอ้ไม่มี คนสวยนี่ไหน แล้วใครอีก
แ
แก้มแก้ว
ไอฟิล
เอากาฟิล พี่เต้คนโก้เอา วันนี้พบกันเพียงแค่นี้ก่อนเนาะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไป EP 3